สวัสดีชาวคอ PES2020 ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พบกับ FORFUN CHANNEL วันที่ 12 มีนาคม 2563 วันพฤหัสที่ตัวเกมปิดปรับปรุงอัปเดตประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ 4.3.1 นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้อัปเดตก็เข้าไปอัปเดตกันได้แล้วนะครับ และมีข่าวออกมาว่าจะมีไอคอนตำนานใหม่นะครับ มาให้เราได้สะสมเป็นคอลเลกชัน มาลงทีมกันนะครับ จำนวนมากถึง 48 คนเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ต้องรอยืนยันจากตัวเกมอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ 48 คนที่ว่านี้มีใครบ้างผมจะพาไปแนะนำก่อนนะครับ คาดว่าตัวเกมจะปล่อยออกมาทีละ 1-2 ทีมนะครับไม่น่าจะปล่อยออกมาทั้งหมดนะครับ อย่างที่เราได้เห็นกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตัวเกมปิดอัปเดตและปล่อยตำนานของ บาร์เซโลนาและ บาเยิร์นมิวนิกนะครับมาให้เรา 2 ทีมนะครับ เป็น iconic moment ครับ สัปดาห์นี้ก็เหมือนกันนะครับ คาดว่าน่าจะปล่อยออกมาประมาณ 2 ทีมนะครับ มาดูทีมแรกกันเลยครับ คนแรกครับติโก้ฟอรัน จากแอตเลติโกมาดริดครับ เป็นไอคอนตำนานระดับ โลกเลยทีเดียวนะครับ คนที่ 2 ครับเฟอร์นันโด ตอเรส ตำนานของแอตเลติโกมาดริดครับยุคนั้นนี่ตอเรสยิงกระจายนะครับไม่มีใครไม่รู้จักและ หงแดงก็ไปสอยมานะครับเฟื่องฟูกับลิเวอร์พูลอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เสียดายที่เวอร์ชันนี้เป็น ตำนานของไอคอน แอตมาดริดนะครับ ไม่ใช่ของลิเวอร์พูล ไม่งั้นนี่สาวกหงได้เฮกันแน่ครับ แต่ว่าแค่เห็นตำนานแล้วก็ชื่อของตอเรสนี่ เชื่อว่าหลายคนก็อยากได้แล้วนะครับ ผมก็อยากได้คนหนึ่งละ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 99 นะครับ ไปดูนักเตะไอคอนตำนานคนต่อไปกันเลยครับ ไอคอนระดับตำนานของเซลติกนะครับ นากามุระ มิดฟิลด์จอมปั่นฟรีคิกของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 96 ไปดูคนต่อไปกันเลยครับ ตำนานของ ยูเวนตุส พาเวลเนตเวดครับตำแหน่ง LMF ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 97 นะครับ และคนต่อไปอังเดลเปโล ตำแหน่ง SS นะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 100 ครับ โอ้โหจะโหดไปไหน สาวกยูเวนตุสเตรียมเสียทองได้เลยครับ เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับนักเตะ ระดับตำนานแบ็กซ้ายของ เรอัลมาดริดนะครับ โรเบโตคาร์ลอส ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่96ครับ และมาคู่กับกูตี มิดฟิลด์จอมแกร่งของ เรอัลมาดริดเหมือนกันครับทีมชาติสเปนค่าพลังอยู่ที่96คนต่อไปครับ นักเตะไอคอน หน้าเป้า ตำแหน่ง CF มอริเอนเตส ทีมชาติสเปนครับของ เรอัลมาดริด ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่97นะครับ นักเตะคนต่อไปคือตำนานของเอซีมิลานนะครับ หน้าเป้าระดับตำนานครับอินซากี้ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่96ครับ มาคู่กับ มิดฟิลด์ตัวรุกระดับตำนานที่ไม่มีใครไม่รู้จักครับเยินน้อย โรนัลดินโญ่ค่าพลังอยู่ที่96นะครับเวอร์ชั่นของ AC มิลาน ไปดูไอคอนระดับตำนานของ AC มิลานคนต่อไปกันเลยครับ ฟานบัสเทน ค่าพลัง100ครับโอ้โหโหดจริงๆ ตำแหน่งหน้าเป้านะครับ CF ผมว่าถ้าชุดนี้มานะเสียทองเยอะแน่นอนครับ คนต่อไปครับแฟรงค์ไลกาดครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ของทีมชาติฮอลแลนด์ หนึ่งในตำนานที่เอซีมิลานลืมไม่ได้เลยครับตัวหลักในยุคนั้น ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่99นะครับ ไอคอนระดับตำนานของเอซีมิลานคนต่อไปครับลุดกุลิต ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่99ครับ โอ้โหหลายคนจ้องตาเป็นมันครับ คนนี้ ไปดูตำนานคนต่อไปกันเลยครับไอคอน ตำแหน่ง CB นะครับค่าพลังอยู่ที่96ครับคนนี้ผมไม่คุ้นชื่อครับ อ่านชื่อไปกลัวผิดนะครับต้องขออภัยด้วย เซนเตอร์แบ็กคนต่อไปครับไอคอนระดับตำนานของเอซีมิลานครับ เปาโลมันดินี ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่97นะครับ ไปดูคนต่อไปกันเลยครับไอคอนระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดวิด Beckham ครับตำแหน่ง RMF ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่98ครับ เจ้าพ่อลูกนิ่งเท้าช่างทองจากทีมชาติอังกฤษนะครับ หลายคนอยากได้มาก เวอร์ชันนี้พลังโหดกว่าเดิมครับ 98 มาคู่กับห้องเครื่องจอมแกร่งครับไบอัน ร็อบสัน ตำนานระดับเทพของ ทีมชาติอังกฤษนะครับ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่97ครับ ไปดูตำนานแมนยูคนต่อไปกันเลยครับ ไอคอน ศูนย์หน้าตัวเป้าครับเออร์วิน ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่95ครับ คนต่อไปนะครับ มาเป็นแผงครับ โอ้โหแมนยู คนแรกครับ ปีกทีมชาติเกาหลีใต้ครับหนึ่งเดียวของแมนยู ปาร์คจีซุง ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 95 นะครับ คนที่ 2 ครับ ห้องเครื่องจอมยิงไกลของทีมชาติอังกฤษครับ มิดฟิลด์ตัวรุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอสโค เจ้าหัวแดงเพลิง คนต่อไปครับ ตำแหน่ง CF แอนดี้โค ค่าพลังอยู่ที่ 98 นะครับ ศูนย์หน้าตัวเป้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคนั้น ไอคอนคนต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เดอะไวท์ยอร์ก ตำแหน่ง CF นะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 96 ครับ และปีกซ้ายระดับเทพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ปีกทีมชาติเวลส์ไรอันกิก ค่าพลังอยู่ที่ 97 ครับ ไอคอนแมนยูมาหลายคนเลยนะครับ สาวกแมนยูไม่ควรพลาดครับ เราไปดูไอคอนระดับตำนานของบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างครับ คนแรก รูมินิเก้ จากทีมชาติเยอรมันนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ เกิดไม่ทันยุคนั้นครับ ค่าพลัง overall สูงสุดอยู่ที่ 100 นะครับ โอ้โห จะโหดไปไหน คนต่อไปนะครับ ศูนย์หน้าตัวเป้า เอลเบอร์นะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ค่าพลัง overall สูงสุดอยู่ที่ 96 ครับ และคนต่อไป ผู้รักษาประตูตำนานทีมชาติเยอรมันนะครับ ทีมบาเยิร์นมิวนิก โอลิเวอร์คาน ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 95 นะครับ ไปดูไอคอนระดับตำนานคนต่อไปกันเลยครับ ฟานเบเกนบาว เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งระดับตำนานของทีมชาติเยอรมันนะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 98 ครับ ไปดูตำนานคนต่อไปกันเลยครับ ไอคอนระดับตำนานของอินเตอร์มิลานครับ เซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาทีมชาติอาร์เจนตินาครับ ซาเนติ ค่าพลังสูงสุดของซาเนติคือ 97 นะครับ ไปดูไอคอนระดับตำนานของอินเตอร์มิลานคนต่อไปกันเลยครับ แคมเบอาโซ มิดฟิลด์ตัวรับจากทีมชาติอาร์เจนตินาครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 96 ตามมาด้วยเลโคบ้าครับ ตำแหน่งหน้าต่ำ SS นะครับ ศูนย์หน้า ระดับตำนานของอินเตอร์มิลาน ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 98 ครับ ต่อด้วยชิวูครับ เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งระดับตำนานของอินเตอร์มิลาน ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 95 ครับ และมาต่อด้วยศูนย์หน้าร่างยักษ์ที่ผมอยากได้ที่สุดคนหนึ่งนะครับ อาเดรียโน่ หน้าเป้าระดับตำนานทีมชาติบราซิเลียนนะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 100 นะครับ อยากได้จริงๆตัวนี้เสียทองแน่ๆถ้ามา ข้ามฝั่งมาที่กรุงโรมบ้างครับ ศูนย์หน้าระดับตำนานของโรม่า ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 98 นะครับ บาติสตูต้า ตามมาด้วยหน้าต่ำขวัญใจของผมเลยนะครับ ฟรานเซสโก Totti Totti ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 99 นะครับ ตามมาด้วยมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติญี่ปุ่นของโรม่านะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 97 นากาตะ ไปดูคนต่อไปกันเลยครับ แบ็คขวาจอมบุกของทีมชาติบราซิล ขาฟูครับ แบ็คขวาของโรม่ารายนี้ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 97 นะครับ ไปดูไอคอนคนต่อไปกันเลยครับ ปาทริกเวล่ามิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติฝรั่งเศสของปืนใหญ่อาร์เซนอลค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 98 นะครับ ตัวนี้นี่ทำให้สาวกปืนใหญ่ตาลุกวาวเลยนะครับ ถ้าเป็นยุคนั้นนี่เรียกได้ว่าเป็น เบอร์หนึ่งของโลกก็ว่าได้นะครับ ในยุคนั้นไปดูไอคอนของอาร์เซนอลคนต่อไปครับ โรแบร์ต ปิเลส ปีกซ้ายจาก ทีมชาติฝรั่งเศส ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 95 นะครับ ไปดูมิดฟิลด์ตัวรับคนต่อไปของอาร์เซนอลครับเปติส ถ้าผมเรียกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติฝรั่งเศส ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 95 นะครับ ไอคอนคนต่อไปครับ ตำแหน่ง RMF ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 99 นะครับลุงเบิก ชุดนี้น่าจะเป็นอยู่ในชุดไร้พ่ายของอาร์เซนอลนะครับในยุคนั้นถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปไปดูตำนานระดับไอคอนของบาร์เซโลนาบ้างนะครับ ชุดนี้มีให้เราเห็นแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคนแรก อินเดียสตานะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 98 ครับตำแหน่ง CMF คนที่ 2 ซาบี้นะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 97 ตำแหน่ง CMF ครับ คนที่ 3 คาเลสปูโย เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งครับค่าพลังอยู่ที่ 97 นะครับ มาปิดท้ายระดับตำนานมหาโหด นะครับของบาร์เซโลนาครับ สองคนนี้ถ้าได้เล่นคู่กันนะครับ ผมว่าโลกนี้นี่หยุดดูเขาสองคนเล่นกันเลยทีเดียวนะครับ แต่บังเอิญว่าอยู่บาร์เซโลนาคนละยุคกันนะครับ คนแรกครับ โรนัลดินโญ่ มิดฟิลด์ตัวรุกจากทีมชาติบราซิเลียน ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 100 นะครับ ตัวนี้คงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะครับหลายๆคนคงเคยเล่นกันแล้ว เวอร์ชั่นนี้นะครับ มา2ตำนานนะครับเป็นตำนานของเอซีมิลานคนหนึ่งและ เป็นตำนานของบาร์เซโลนาคนหนึ่งนะครับค่าพลังต่างกันนะครับ และคนสุดท้ายครับดิเอโก มาราโดน่า ศูนย์หน้าร่างเล็กจากทีมชาติอาร์เจนตินา ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 98 นะครับ หลายคนคงได้ลองใช้กันแล้วนะครับเพราะว่าเป็นรางวัลจากตัวเกมนะครับให้เราเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ค่าพลังสีเขียวที่ออกมาคือค่าพลัง booster นะครับ เป็นค่าพลังที่สูงกว่าค่าพลังสูงสุด Overall เวลตันของนักเตะรายนั้นๆนะครับ หมายความว่าถ้านักเตะระดับไอคอนได้รวมตัวกับนักเตะในทีมไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามนะครับ ในทีมของตัวเองเช่นบาร์เซโลนานะครับที่เราเห็นที่เราได้จากตัวเกมนะครับ ถ้าบาร์เซโลนานี่ก็รวมทีมกันนะครับดิเอโกมาราโดน่าเราก็ได้เห็นแล้วนะครับ ค่าพลัง booster ขึ้นมานะครับ 98 นะครับ ส่วนค่าพลังโดยปกติก็คือ 96 นะครับสำหรับเวอร์ชัน 4.3.1 นี้นะครับ ถ้าเกมเปิดแล้วเมื่อเราอัปเดตมา เราก็จะได้เห็นกันว่าตัวเกมปล่อยนักเตะระดับตำนานไอคอนคนไหนบ้าง ทีมไหนบ้างนะครับ มาให้เราได้เล่นกันนะครับ แล้วมาลุ้นกันต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง FORFUN Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ หากคุณรักกีฬาฟุตบอล และชอบเล่นเกมฟุตบอล เราคือเพื่อนกัน สุดท้ายนี้ขอให้คุณสนุกในเกมฟุตบอล และมันไปกับ PES2020 วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ